ที่โบโลนา ประเทศอิตาลี มีบิดาเป็นชาวอิตาลี มารดาเป็นชาวไอริช เขาได้รับแรงบันดาลใจจากการค้นพบคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าของคาร์ล แม็กซ์เวลล์ และการทดลองการส่งกระแสไฟฟ้าผ่านลวดของไฮน์ริช เฮิร์ตซ์ นักวิทยาศาสตร์ชาวเยอรมัน หลังการค้นพบของเฮิร์ตซ์ไม่นาน เด็กหนุ่มชาวอิตาลีชื่อ กูกลิโม มาร์โคนี ซึ่งศึกษาอยู่ในมหาลัยโบโลนาในประเทศอิตาลี ได้ประดิษฐ์โทรเลขไร้สายขึ้น
ผลงาน งานของเฮิร์ตซ์ทำให้มาร์โคนีเกิดจินตนาการ เขาได้สร้างเครื่องรับส่งวิทยุอย่างง่ายๆไว้ในห้องสองห้องที่บ้านของบิดา และในไม่ช้าเขาก็สามารถส่งสัญญาณข้ามห้องจากห้องหนึ่งไปยังอีกห้องหนึ่งได้ เขาพบว่าถ้าเขาสร้างเสาอากาศให้สูงขึ้น เขาจะสามารถส่งสัญญาณออกไปไกลได้มากขึ้น ในปี ค.ศ. 1895 เมื่อเขาอายุได้ 21 ปี เขาส่งสัญญาณไปไกลถึง 1.5 กิโลเมตร เขาเห็นความสำคัญของการค้นพบนี้ แต่การทดลองก็ต้องมีทุนทรัพย์ แต่ไม่มีใครสนใจเรื่องนี้นัก เมื่อเขาไม่ได้รับการสนับสนุนในอิตาลี เขาจึงเดินทางไปในลอนดอน ต่อมาเขาก็สามารถส่งสัญญาณไปไกลขึ้น ในปี ค.ศ. 1899 เขาส่งสัญญาณจากสถานีหนึ่งบนฝั่งด้านใต้ไปยังสถานีในฝรั่งเศส ซึ่งไกลออกไป 50 กิโลเมตร และที่ระยะทาง 120 กิโลเมตรได้สำเร็จ ต่อมานักเดินเรือเริ่มติดตั้งเครื่องมาร์โคนีในเรือเดินทะเลของเขา หลายคนรู้สึกประทับใจเมื่อเรือที่กำลังเดินในกู๊ดวินแซนด์ในทะเลเหนือได้รับการเตือนให้ทราบถึงภัยอันตรายด้วยคลื่นวิทยุจากมาร์โคนี ทำให้เรือกับลูกเรือทุกคนปลอดภัย ในปี ค.ศ. 1901 มาร์โคนีส่งสัญญาณวิทยุได้ระยะทางไกลกว่า 1,700 กิโลเมตร จากคอร์นวอลล์ถึงนิวฟันด์แลนด์ ที่ทุกคนคิดว่าเป็นไปไม่ได้ เพราะแม็กซ์เวลล์ได้แสดงให้เห็นว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเดินทางเป็นเส้นตรงเหมือนแสง แต่ระยะทางที่นิวฟันด์แลนด์ไม่ได้เป็นเส้นตรง เพราะโลกนี้โค้ง ทุกคนคิดว่าคลื่นวิทยุของเขาจะเดินทางเป็นเส้นตรงและหายไปในอากาศ แต่ปรากฏว่าคลื่นวิทยุที่ได้รับที่นิวฟันด์แลนด์นั้นชัดเจน ที่เป็นไปเช่นนั้นเพราะจะมีชั้นรองอนุภาคไฟฟ้าซึ่งเรียกว่าไดโอสเฟียร์ และชั้นนี้จะเป็นตัวสะท้อนคลื่นวิทยุกลับมายังโลก เมื่อคลื่นไปกระทบถูกชั้นบรรยากาศ 20,000 เมตร ถ้าส่งข่าวสารออกนะความยาวคลื่นหนึ่งหรือความถี่หนึ่ง เครื่องรับจะต้องปรับให้ตรงกับความยาวคลื่น เครื่องวิทยุของเราจึงมีหน้าปัดที่มีตัวเลขหรือเครื่องหมายบอกความยาวคลื่น เพื่อให้เราทราบ และสามารถเลือกโปรแกรมที่ต้องการฟังได้ วิทยุคลื่น สั้นความถี่สูงเป็นการส่งที่เหมาะกับรายการที่ถูกส่งมาจากระยะไกลๆ ผลงาน เขาเป็นผู้ประดิษฐ์โทรเลขไร้สายเป็นคนแรก แล้วก็ได้รับรางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์ในปีค.ศ. 1909 สิ่งที่พวกเราประทับใจ คือ กูกิโม มาโคนีเป็นคนที่คิดประดิษฐ์วิทยุขึ้น ซึ่งวิทยุเป็นเทคโนโลยีที่ถือว่ามีความสำคัญมาก อาทิเช่น เป็นเครื่องมือสื่อสารกันในสมัยก่อน ก็ใช้วิทยุสื่อสาร ถือว่าเขาเป็นคนที่ทำให้เราสามารถสื่อสารกันได้ โดยไม่ต้องอยู่ใกล้ๆกัน และในปัจจุบันวิทยุก็กลายเป็นกระบอกเสียงที่สำคัญ เราสามารถรับรู้ข่าวสารต่างๆได้จากวิทยุ พวกเราจึงประทับใจกูกิโม มาโคนีเป็นอย่างมากที่ได้สร้างสรรค์เทคโนโลยีที่มีคุณค่าอย่างยิ่ง